ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับประจำวันที่สิบสองนะครับ ก็ ในชุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นฮานอยมัดรวมก็เด่นสองนะครับ เจาะก็จะมีสองสี่สองห้าสองหกและก็สองเก้านะครับ ส่วนชุดที่สองจะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นหกนะครับ เจาะก็จะมีหกเจ็ดหกแปดหกเก้าแล้วก็หกหนึ่งนะครับ เอาละครับต่อก็มาดูของเมื่อวานกันบ้างนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ ในวันที่สิบเอ็ดฮานอยมัดรวมนะครับ ก็เด่นหนึ่งนะครับ ก็เมื่อวานเน้นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ก็เข้าแค่ตัวเด่นนะครับมาแค่หนึ่งนะครับก็ สองวันแล้วนะครับที่หลุดมานะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูดูไปดูดูมานี่ก็ เมื่อวานฮานอยมัดรวมเนี่ย ของวันที่สิบนะครับ ที่ผมเน้นสามสองสามสี่แล้วก็สามเจ็ด มาออกวันนี้เอามาออกของเมื่อวันที่สามสิบเจ็ดอ่าวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็แสดงว่าเขาเริ่มยึกยักนะครับเริ่มดึงหวยดึงเบอร์อีกแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นสี่นะครับ ก็ไม่เข้าหมดเลยนะครับหลุดหมดเลยนะครับของเมื่อวาน เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ผมมันจะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ก็จะเน้นสองสี่นะครับ สองห้าแล้วก็สองหกนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับเด่นหกก็เน้นหกเจ็ดหกแปดนะครับ แล้วก็หกหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ